อามาโดเนี่ยเชนธนาก็มีหุ้นอะเนาะมีหุ้นมีอะไรมากมายเชนธนาก็ถือเป็นเบอร์หนึ่งเป็นผู้บริหารในยุคเริ่มต้นเชนธนาก็มาจากการเตาะแตะแล้วก็กอบโกยรายได้มากมายด้วยความหล่อด้วยการพูดเอาตรงๆวันแรกที่เชนธนามาขายของยังพูดไม่ค่อยเก่งเลยแต่ว่าเขาก็พัฒนาตลอดเวลาเนาะจนเก่งอันนี้พี่บอยบอยบอกเลยก็ทำมาแล้วก็ทำจริงจังมันมีกำไรกำไรรายได้ค่อนข้างจะดีจนตัวเองเนี่ยสามารถที่จะสร้างครอบครัวได้ทีนี้เนี่ยความมั่นใจมันก็คือมั่นใจแหละเพราะทำมาในช่วงแรกมันดีมากมันก็เดินทางมาถึงจุดพลิกผันที่สุดก็คือวันที่เชนธนาใช้คำว่ากวาดพื้นที่บนจอทีวีเพื่อจะขายของก็จะมีผลิตภัณฑ์หลังบ้านที่พร้อมมีโรงงานมีทีมมีคนช่วยขายของมากมายคือเชนธนาก็ขยายอามาโดไปในในมิติของผลิตภัณฑ์เยอะแยะเลยแล้วก็ไปกว้านซื้อพื้นที่ก็คือว่าทีวีเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ที่ใช้เป็นพื้นที่ขายของผ่านโทรทัศน์เชนธนาก็เริ่มต้นจากการไปซื้อบางช่วงบางเวลาจนมาถึงการกว้านกวาดเกือบทั้งหมดในทีวีไม่ว่าจะเป็นช่องที่เป็นช่องหลักๆอย่างเช่นช่องเก้า ช่องวันสามสิบเอ็ดช่อง Workpoint ช่องอมรินทร์แล้วตามไปด้วยช่องสามเชนธนาก็ถือว่าครองพื้นที่ในการขายของหน้าจอทีวี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี้มีกี่สล็อตซื้อหมดสมมติวันหนึ่งที่ช่องวัน หรือช่องเก้ามีห้าสล็อตก็ซื้อหมดพูดง่ายๆว่าทีวีทุกช่องเขาก็เอาเงินมากอดไว้แบบที่เห็นชัดเจนว่าจะได้เงินเท่าไหร่คู่ค้ายี่ห้ออื่นอยากจะเอาพื้นที่ไปขายก็ไปซื้อต่อเชนธนาได้ดังนั้นเชนธนาก็กว้านซื้อมาหมดประกอบกับเจอโควิดและเจอสถานการณ์เศรษฐกิจที่มันมีปัญหาประกอบกับอันนี้พี่บอยพูดเองนะวิเคราะห์มันน่าจะถึงจุดอิ่มตัวของการที่จะซื้อทีวีช้อปปิ้งประกอบกับธุรกิจโซเชียลเน็ตเวิร์กกับการขายของปักตะกร้าบน TikTok บน Facebook บน YouTube มันเจริญรุ่งเรืองมันพัฒนาคนไม่ต้องรอซื้อผ่านทีวีคนก็ไถมือถือไปดูดาราไปดูอินฟูเต้นดึงดังดึงดังขายของไปดูการรีวิวบนโซเชียลหลายๆอย่างประกอบกันมันก็เลยทำให้มาถึงจุดที่เชนธนาต้องหน้ามืดเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองจะขายก็ขายได้ไม่ดีเท่าเก่าเพราะว่าเจอออนไลน์มันมาแข่งมันหลายอย่างประเดประดังเข้ามาหากันทำให้ธุรกิจของอามาโดใช้คำว่าล้มอะไรที่เคยขายได้มันกลับขายไม่ได้เธอเข้าใจไหมนี่คือภาพที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเชนธนาออกมาพูดเลยบอกว่าตัวเองเป็นหนี้สินทั้งหมดแปดร้อยล้าน